ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาสอน Days of the Week in Russian นะคะ ก็คือวันในสัปดาห์ในภาษารัสเซียนะคะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ก็เริ่มเลยนะคะสำหรับวันจันทร์นะคะ Monday นะคะ Monday Monday ในภาษารัสเซียนะคะ ก็จะเป็นคำว่า понедельник นะคะ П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 онедельник เน้นเสียงที่ตัว е นะคะ เพราะฉะนั้นตัว o ไม่เน้นเสียงจะออกเสียงเป็นตัว r นะคะ Понедельник นะคะ Понедельник แปลว่า Monday ค่ะ เขียนทับศัพท์ให้เป็น O วันอังคารนะคะ วันอังคาร Tuesday Tuesday นะคะ Вторник นะคะ Вторник นะคะ V T O R N I K นะคะ V T O R N I K ตัว O เน้นเสียงออกเสียงเป็นตัว O นั่นเองนะคะ Вторник นะคะ Вторник เป็น V Вторник นะคะ Вторник Wednesday นะคะ Wednesday เป็น Среда นะคะ Среда นะคะ S R E D A นะคะ Среда นะคะ Среда นะคะ วันพุธนะคะ Среда สำหรับวันพฤหัสนะคะ Thursday ค่ะ Чет Т V E R G นะคะ Четверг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  ค่ะ Четверг วันศุกร์นะคะ วันศุกร์ Пятница นะคะ Пятница นะคะ P Я Т Н I Ц A นะคะ Пятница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  เน้นเสียงที่ตัว ยานะคะ Пятница นะคะ Пятница Пятница นะคะ Пятница นะคะสำหรับ Saturday นะคะ Суббота นะคะ Суббота นะคะ Суббота ซุบ แบ สองตัวค่ะ Суббота суббота นะคะ суббота นะคะ มีเสียงที่ตัว O นะคะ ออกเสียง суббота นะคะ суббота วันสุดท้ายนะคะ Воскресенье นะคะ Воскресенье นะคะ Воскресенье นะคะ คือ Sunday นั่นเองนะคะ Sunday Воскресенье นะคะ В O S K R E S E N мягкий знак นะคะ E นะคะ Воскресенье นะคะ Воскресенье นะคะ ค่ะ ก็จะเป็นวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ ในภาษารัสเซียนะคะ เดี๋ยวลองทวนอีกครั้งค่ะ สำหรับวันจันทร์นะคะ Monday นะคะ Понедельник นะคะ Понедельник นะคะ Понедельник นะคะ วันอังคารนะคะ Вторник นะคะ Вторник นะคะ สำหรับวันพุธนะคะ Среда นะคะ Среда นะคะ Среда สำหรับ Tuesday หรือว่าวันพฤหัสนะคะ จะเป็น Четверг นะคะ Четверг นะคะ วันศุกร์นะคะ Пятница นะคะ Пятница นะคะ Пятница จะออกเสียง ท ท ส นะคะ ท ส นะคะ ตัวนี้นะคะ ส ส Saturday นะคะ Суббота นะคะ Суббота เน้นเสียงตัว O นะคะ Суббота นะคะ ตัว B สองตัวนะคะ Sunday นะคะ Воскресенье นะคะ Воскресенье นะคะ Воскресенье ประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ